สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ไว้ได้ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้หลับทั้งวัน ก็วันนี้วันที่2แล้วจ้าเป็นวันที่ 13 เมษายนนะคะ ปกติแล้วเราต้องไปได้เล่นสงกรานต์แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้เล่นมาประมาณ 4 ปีแล้วมั้งนะวันนี้เราจะมาเพ้นรองเท้ากัน ก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเพ้นไปแล้วนะคะ คลิปรองเท้าที่เป็น Minecraft แล้วมันเหลือแบบรองเท้าอีกคู่นึงนะคะ ก็เลยจะมาเพ้นในวันหยุดกัน เขาบอกว่าเขาต้องร่างใน Surface ก่อน วันนี้เราจะทำรองเท้าในธีมอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรอะ
แมว
ไหนแมว
นี่แมว
แมวบ้านเธอเหรอ
แมวแบบ street ไง
สุดยอดไปเลย เขาเห็นหนึ่งความศิลปะ ถ้ามันไปแปะอยู่ในรองเท้าเธอ
นี่ทำอะไร
ล่างก่อน อยู่ต้องล่างก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอดูสิ นี่คือเวอร์ชั่นเด็กเหรอ
ไม่มันเป็นการล่างไงเธอ เธอต้องคิดนะ เราต้องมีการเบ้นตรงนี้ด้วย
โอเคโอเค
นี่คือสีที่คุณเขามีนะคะ ทำไมคุณไม่ซื้อแม่สีมาผสม แต่หลังจากเมื่อกี้เขาเป็นเจิดไอเดียมา การที่เธอทำสีหก เขาจะทำให้รองเท้าเหมือนโดนสีหก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราได้รับการแจ้งข่าวมานะคะ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไม่น่า เท่าไหร่นะ
เกือบพันอ่ะ ไม่น่าโลภเลยถือ
สีนึงอะนะ
ใช่ ไม่น่าโลภถือไปหลายอันเลยอ่ะ แค่เทๆลาดๆก็ได้ละมั้งงั้นนะ
มันคือความศิลปะ
เธอเปลืองสี
ไม่เสร็จแล้วเราค่อยมาวาดรูปไง เราทำพื้นหลังก่อน นี่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องออกแบบก่อน อันนี้คือสีที่ไว้มีนะคะ อันนี้คือแบบร่างคุณไม่ต้องสนใจ ตอนนี้นะคะเราได้ทำการร่างแบบไปแล้ว
นี่เรียกล่างใช่ไหม
<laughs> ก็เกิดจากศิลปะของเธอไง มันรู้สึกว่าเทคนิคนี้น่าจะง่ายดี นี่นะคะ เป็นเหมือนแบบเราจะสะบัดแปรงแต่ละสีไป4สีนะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะ ต้องลองดูก่อนนะฮะ ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมรองเท้าก่อนนะคะ ด้วยการแปะเทปเพื่อที่จะไม่ให้มันไปโดนส่วนอื่น
แปะสติ๊กเสร็จแล้วนะครับ เหลือส่วนที่ต้องสลัดสีใส่แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ปูถุงดำครับ เพื่อที่จะเอารองเท้าแล้วก็สาดสีใส่ เดี๋ยวจะเป็นยังไง รอติดตามกัน
นี่นะคะ นี่เป็นแบบร่างที่ได้ทำการร่างไว้
นี่ล่างเหรอเนี่ย
อะไร
<laughs>
อย่าลุกหรือเปล่า
เย้เจ้าสีฟ้าแกได้ใช้แล้ว ตกข้างบนนะครับ เอาสกอตเทปแปะไว้ฝามันแตก เดี๋ยวเธอเอาสีที่ต้องการออกมาไว้ในถาดก่อนก็ได้ เทสีเลย อุ้ย อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าผมใช้มันเป็น Angelus นะครับ เป็นยี่ห้อชื่อนี้ผมอ่านถูกป่ะไม่รู้นะ มันเป็นทำความสะอาดรองเท้าก่อนที่เราจะ custom นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยรองเท้าเนี่ยมันมีฝุ่นเศษอะไรพวกเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็จะเช็ดได้เช็ดออก
แล้วก็เช็ดเหรอ
ใช่ ถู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 เอาอะถูตรงขาวๆจะช่วยเดี๋ยว
ไว้ โอเคตอนนี้เราจะสะบัดแล้วนะคะ
พอสะบัดเหรอฮะเดี๋ยวตลกคนละสะบัดลุย
ลุย
นั่นคือสะบัดของเธอเหรอคือวิธีอะไรครับ
คือการสะบัดแปรงค่ะ เม็ดมันจะเล็กๆเรา คือตอนนี้คือบีเลือกสีน้ำเงินที่เข้มที่สุดไปก่อนแล้วค่อยไปอ่อนนะคะ
หวังว่าพื้นที่ที่เราเตรียมไว้จะพอนะมันจะเป็นเม็ดไหมอ่ะ
ไม่เป็น
มันเป็นเดี๋ยวมันเป็นก้อนๆเห็นมั้ยน่ะ
เดี๋ยวมันก็แห้ง
แห้งมันจะเป็นเม็ดเหรอบ้า มันก็หลุดอะดิเกิดจากความ DIY ครับในเมื่อสะบัดแปรงแล้วมันกระเด็นกระเซ็นไม่ว่าจะแปะขนาดไหนก็ยังกระเซ็นก็เลยแบบแปลให้มันเป็นแบบ <laughs> อย่างนี้นะฮะโอเคหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงค่อยมาดูกันค่อยมารุ้นกันนะครับขอไปมือเปื้อนก่อนจะได้เลยนะตอนนี้คือมือเละมากครับเปื้อนแล้วเดี๋ยวไปขอเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูผลลัพธ์อีกทีฮะ โอเค ตอนนี้ก็คือแบบได้สีตามที่ต้องการแล้วครับสะบัดอาจจะไม่เหมือนกับในแบบนะฮะศิลปะเนาะเดี๋ยวรอแห้งครับ
แรงบันดาลใจนะคะมาจากมาสเตอร์บัญชาสมัยประถมค่ะเอ้ยมัธยมค่ะเขาบอกว่าศิลปะไม่มีการเละค่ะ
ไม่มีคำว่าเละหรือเปล่า
ใช่ไม่มีคำว่าเละค่ะ
ผมว่าได้เวลาที่เราจะลอกสติกเกอร์ออกแล้ว ตอนนี้คือเท่าที่นั่งดูกันมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าการที่โลโก้ไนกี้เป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ย แล้วมีแบบจุดๆๆๆเห็นปะมันเหมือนกาแล็กซี่แล้วมันสวยดีเนาะ
ใช่คืออะไรคือติดเทปแล้วมันสวยเฉยเลย
กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะทาโลโก้ไนกี้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ดีไหมแต่เราลอกสติกเกอร์ออกก่อนแล้วดูว่าภาพรวมเป็นยังไง เราจะไม่สะบัดสีแล้วใช่ไหม
เขาว่าถ้าเราระบายสีน้ำเงินเราต้องสะบัดสีอีกว่ะ
ก็คือตกลงจะเอาโลโก้สีนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะแกะแค่โลคำว่า Nike ออกไอโลโก้นี่ออกก่อน แล้วข้างหลังด้วยปะที่มันขีดๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาลุยกัน เฮ้ย มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอแกะให้หน่อยได้ไหม
มันต้องใช้วิธีแกะขนาดนั้นเหรอเธอ
เราไม่รู้อ่ะ
ดีนะเธอไม่ไปแกะต่อเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นหลุดนะเนี่ย คือที่กึกกึกเนี่ยคือผ้าโลโก้ไนกี้ไงค่อยๆใจเย็นๆ
คือคุณเขาติดเทปได้ละเอียดมากเลยคู่หนึ่งก็แพงด้วยแหละซื้อมาเท่าไหร่นะ
พวกนี้มัน 3,000 มันเป็นแบบ buy of คือ by you เหมือนกับว่าเอาออกแบบเองอะเขาออกมาเขาทำเพื่อให้เราออกแบบเอง
อ๋อ เธอว่าถ้าไม่ระบายสีเป็นไงมันดูโล่งๆไหมเออมันดูจืดใช่ไหม
จืด ใช่ มันดูจืดดูดิ ทีนี้เรามาลองดูความแตกต่างเนาะ เมื่อกี้เราติดมีน้ำเงินใช่ไหม
อืม
กับแบบอันนี้มีเงินไม่มีเงิน
เขาว่ามีน้ำเงินอะ
สวยไหมเพราะมันดูเด่นกว่าเนาะ
สวย เออ
เดี๋ยวเราแกะเดี๋ยวเราลงมือเลยดีกว่าเดี๋ยวบีจะลงมือระบายตรงโลโก้นะ ถ้าแบบทีเดียวอ่ะ ปื้ดเดียวอ่ะ คือนั่งถ่ายงั้น ใช่ อ่อนไปไหม สวยว่ะ สีฟ้าสวยดิ เหมือนสีฟ้าน้ำทะเลเลยอะ ดูครับ ตอนนี้ก็ใช้สะบัดสะบัดก็จะเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นคล้ายๆกาแล็กซี่หน่อย เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงต่อ
เดี๋ยวดูขั้นตอนการแกะไหมคะ
อ่ะถ้าแกะเลย เราจะไม่ทาอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เราจะใส่ขอบอะไรไหม
ยังไม่รู้เลยเพราะว่าต้องแกะก่อนอ่ะ
เฮ้ยเสียเด็ดแกะไกลมากเลยถ่ายให้ไม่เห็นน่ะ
อุ้ย อ่ะ เหมือนแกะของขวัญเลย
เว้ยคือ
มันสวยอ่ะ คือดีอ่ะ
ตอนแปะนานนานแปะเกือบชั่วโมงอะตอนแกะแกะไม่ถึง5 นาที
มันเหมือน วู้เขาว่าขอบล่างสวยว่ะ
ต้องแกะข้างหน้าก่อนแล้วไอเชือกนี้ไอสติกเกอร์ผ้าแปะเนี่ยดันเป็นสีเป็นน้ำเงินพอดีเลยนะ
เออก็เลยแบบได้ไอเดียขึ้นมา
เหมือนเป็นแบบให้เราอะ ผมว่าเชือกต้องสีน้ำเงินด้วยเดี๋ยวทาเชือกกันอ่ะเขาแกะบ้างตาผมแกะบ้างนะครับ นี่มา โปรตีเรื่องเปล่า เก็บทรงไม่เคยอยู่ เรามาลองดูกันซิว่าแตกต่างกันระหว่างคู่นี้กับคู่นี้มาอันนี้แกะเรียบร้อยแล้วครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูคู่นี้ก่อนแบบมีขอบน้ำเงินนะ
อืม
อ่ะทีนี้มาดูแบบไม่มีขอบน้ำเงินบ้าง
อืม
อ่ะแล้วมาดูเปรียบเทียบกันระหว่างสองคู่นี้
ถ้าคุณจะเลือกซื้อคุณจะเลือกสีไหนคะ
ผมเลือกสีนี้
สีน้ำเงินเหรอ
ใช่
เออว่ะถ้าผู้ชายอะเหมาะเว้ย
มันดูมีอะไรดีอะ
งั้นเติมน้ำเงินไหม
ทั้งคู่อะต้องมีเชือกสีน้ำเงินด้วย
อ่ะฮะ
ถึงจะสวย
เรามาทำย้อมเชือกกันไหมล่ะ
ลองย้อมเชือกก่อนไหม
โอเค
งั้นโอเคเดี๋ยวเราย้อมเชือกก่อน
คุณไว้ครับตอนนี้คุณกำลังทำอะไรครับ
คือใช้พู่กันทาแล้วมันไม่ค่อยได้ใจเราก็เลย DIY ครับจุ่มเลย
จุ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือเอาเส้นเนี่ยจุ่มลงไปเลยในสีที่เราผสมกับน้ำมันก็น่าจะติดแหละผมคิดว่าไปลงเลยมันน่าจะง่ายกว่าการที่เรามานั่งทาทีละนิดละนิดอะ เรามา กลัวมันหน่อย ผมว่าน่าจะได้ที่แล้วแหละ
พูดเป็นอาหารเลย ว้าว
เฮ้ยผมว่าคิดดีว่ะเนี้ยยกนิ้วให้เลย นิ้วกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรารอแห้งรอให้ทุกอย่างมันแห้งเข้าที่ก่อน มาดูรองเท้ากันครับตอนนี้บียังไม่ตื่นเลยสิเป็นยังไงบ้างเชือกคือดี แกะแป๊บ สีไม่ติดมือด้วยเห็นไหมสีสวยมากดูสิผมว่าดีเลยอ่ะเป็นการแบบอาจจะมีแซมๆเขียวเพราะไปเปื้อนตรงพื้นเมื่อกี้แล้วก็ เชือกไม่แข็งเท่าไหร่นะครับจากที่ดูแล้วไม่แข็งเลยเป็นเหมือนเชือกปกติทั่วไปตอนนี้คือเราจะไงดีตัดสินใจยังไงดีครับเราจะระบายสีขอบไหมหรือเราจะปล่อยให้ขาวแบบนี้เอางี้เดี๋ยวลองใส่เชือกก่อนแล้วกันเนาะ ร้อยรูร้อยรูร้อยรู ถ้าลองนี้มันจะโบอ่ะผมว่าเอาใหม่ดีกว่าสีหลุดไปโดนไอ้นี่ด้วยอ่ะทุกคนเห็นไหมสีเชือกมันแบบไปหล่นติดใส่อ่ะร้อยนี้น่าจะสวยกว่านะ เต้นเต้นเสร็จแล้วครับ สวยไปอีกแบบมั้ยเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับทุกคนคิดยังไงกับการที่ผมสั่งเท้าให้ดูนะอ่ะสองฝั่งเลย เห็นไหมเนี่ยอันนี้ ไม่มีขอบนะครับ กับอันนี้ถ้าเกิดมีขอบน้ำเงิน มีความเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าสีไหนสวยกว่ากันเดี๋ยวจะมาปรับถ้าเกิดว่าถูกใจก็จะเอามาปรับให้มันเป็นสีตามที่เราคิดแต่ผมมาชอบสีน้ำเงินมากกว่าวันนี้วันที่3ละทำอะไรดีทำอะไรดี ตื่นแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ยตื่นบ่าย 2ครับสุดยอดครับก็เดี๋ยวตกลงรองเท้าแล้วว่าจะเอาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวพอหลังจากที่เราลงสีเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเคลือบด้วยน้ำยาครับน้ำยาอะคริลิกเพื่อที่จะให้มันเงาแล้วก็ตัว สีพวกนี้จะได้ไม่ลอกนะครับเธอเมื่อเช้าเขาเจอนกอะไรไม่รู้เว้ยมันเป็นตัวน้ำตาลแล้วก็ขนตรงหน้าท้องสีขาวแล้วก็ตรงหางสีเหลือง แล้วก็มีหงอนบนหัวแล้วก็ปากดำๆร้องเพราะดิ อะไรไม่รู้แต่มันไม่เขาไม่เคยเห็นนกกันมาก่อนเลยนะหน้าตามันอะไม่เคยเห็นเลย เสร็จแล้ว Nike by You นะครับออกแบบไปตัวเองตอนนี้ก็เคลือบไปแล้วมันก็จะมีความเงาวับเพิ่มมาหน่อยไม่รู้ทุกคนเห็นปะมันจะแบบปะมันจะเงาวุบวับวุบวับนิดนึงแล้วก็เคลือบไม่ให้สีมันหลุดลอกด้วยนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวถอดสติกเกอร์ออกก่อนดีกว่าจริงๆใจก็ไม่อยากถอดนะเนี่ยอยากเก็บไว้ดูก่อนแล้วก็เป็นตัวเป็น inspiration อะไรเงี้ยอย่างมันจะได้มีประสิทธิภาพในการเกาะพื้นด้วยเดี๋ยวลื่นหัวแตกตายอย่างเงี้ยบวกประจวบเหมาะกับเซิร์ฟสเก็ตมาพอดี <laughs> เอาไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวใส่รองเท้าไปเล่นด้วยทำรองเท้าพอดีเลยเอาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเฮ้ย เซิร์ฟสเก็ตมาถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยแกะกันได้ ห้ามโยนนะจ๊ะ แล้วอะไรคิดว่าเขาจะโทรมา ว้าว I feel good
คอนเทนต์เยอะเหลือเกิน
ไม่มา
คุณทิ้งเสื้อเลยนะ
เอาเสื้อเหรอ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ นี่ก็มีอ๋อเขาใส่มาให้เสื้ออยู่นี่
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นอุปกรณ์
จากร้าน SK Sneaker แล้วจะมีไขควงอะไรมั้งที่แบบไขออกได้ตรงเนี้ยใช่ไหม
เอ้ย เรามีสี paint รองเท้านี่เราก็ paint ได้ดิ
ได้ แต่ต้องขัดออกก่อน
นี่ของเธอเหรอ
อย่า โหคืออเนกประสงค์เหมือนกันนะเนี่ย
เขาว่าเขาทำสติกเกอร์มาติดดีกว่า เป็นสติกเกอร์ที่แบบเต็มไปหมดเลย
นี่อะไร This is a กระเป๋า โอ้เขาแถมกระเป๋าให้ด้วยเหรอ กระเป๋าใส่สเก็ต เฮ้ย ได้ว่ะ
แล้วเขามีเปล่าอ่ะ
มีเหมือนกันเนี่ย อ๋อแสดงว่าเขาน่าใส่สองอันได้แถมให้มั้งอันเนี้ยเพราะไม่ได้สั่ง เขาบอกก่อนว่าสเก็ตเนี่ยเป็นกีฬาที่ผมเคยเล่นตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นหรอก เห็นมันมีก็เลยหยิบมาเล่น หล่นลงไปที่พื้นขาซ้นเข้าเฝือก ไม่รู้กระดูกแตกหรืออะไรแต่เข้าเฝือกไปเดือนกว่าๆหลังจากนั้นไม่เคยแตะเลย แต่ครั้งนั้นเราเด็กอยู่ไงเล่นไม่เป็นวันนี้บวกกับรองเท้าคู่ใหม่อันดับแรกเนี่ยต้องลองไถก่อนว่ะกลัวร่วงเนี่ย
เธอใจเย็น
ลองไถเฉยๆเล่นๆดู เฮ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัว
อุปกรณ์ safety ก็ไม่สามารถใส่ได้
มันอ้วนไปนิดนึง เท่ไหมครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวไหม วันนี้เราจะมาทำหม้อไฟเกาหลีกัน ของที่แบบมาทำนะคะ ก็เป็นของที่แบบซื้อในเซเว่นทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาทำกัน นี่ ก็จะมีมาม่าเกาหลีคูณ2นะคะ แล้วก็มีไส้กรอกชีส ไข่ไก่ สาหร่ายมัชตะ ผักที่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวนี้เซเว่นเขามีผักเห็ดแล้วก็เต้าหู้ให้แล้วอะคือมีครบแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ตอนนี้ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ขั้นแรกเราแกะซอสออกจากซองนะคะ แล้วก็เทลงไป
น้ำไม่เยอะไปเหรอ
ไม่ อันนี้คือซอสโคชูจัง คือก่อนหน้าเนี่ยไปกินร้านอะไรนะ กังนัมใช่ปะ พอไปครั้งแรกปุ๊บ รอบสองก็ไป รอบสามก็เลยอยากลองทำกินเอง เพราะว่าไปไม่ได้เพราะติดโควิด ให้น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักใส่นู่นนี่ลงไปนะคะ วันต่อมาตะเดนวันนี้นะคะ อยากกินอะไรก็ไม่รู้ มิกรวมกัน มีสาหร่าย ยำสาหร่าย แล้วก็แซลมอนปูอัด ไข่กุ้ง แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ นี่นะคะ คนเพิ่งตื่น
กินหลายวันกินแต่ละวันนี่แบบนะ
ทำไมหรอ ก็วันหยุดดังดีไง
แต่เราก็กินอยู่ในนี่ไงอยู่ในปริมาณที่พอดี
ใช่
ทำไมถึงคิดเมนูอย่างนี้ครับ
เพราะว่าตอนแรกอะไปดู Facebook แล้วเขาเป็นเหมือนปูดองห่อข้าวห่อสาหร่ายอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบกินปูดองอะก็เลยลองสั่งเป็นแนวนี้ดูจำได้ว่าล่าสุดกินมาม่าเกาหลียังถ่ายไม่เสร็จด้วยนะ
นะ
<laughs> ไม่ได้ถ่ายตอนกินด้วย
ตอนกินก็ไม่ได้ถ่ายด้วย
คือแบบพอถึงเวลากินปุ๊บกล้องจะไม่สำคัญทันที
กินให้ดูสักคำหนึ่งอ่ะ เอาเลยเลือกเลยเอาที่อยากกินนะ
นี่ขั้นแรกเราต้องวางสาหร่ายลงไปนะคะ วางสาหร่ายลงไป ตักข้าวนิดหน่อย ปึ๊บแล้วก็มีไข่กุ้งด้วย ไข่กุ้งไข่กุ้งนี้ อุ้ยเยอะไปปะ อันเนาะนึกว่าเขาเรียกอะไรนะโอมากาเสะแล้วก็กุ้งย่างนะคะ
ไม่แซลมอนนะชอบแซลมอนไหมฮะ
เนี่ยแกะกุ้งออกมานะว้าย นี่นะคะ กุ้งหนึ่งตัวปึ๊บ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ชู
คำมันใหญ่เนาะ
อืม